เลขสวย <laughs> เลขสวย
สวัสดีมาที่วัด
เขย่าเป็น
สะพานราชพฤกษ์
โอ้เขย่าอย่างนี้นะ
ตัดใหม่ถนนตัดใหม่ราชพฤกษ์ ตอนนี้เขาเรียกถนนราชพฤกษ์ มาดูฝรั่งขอหวย ฝรั่งเซียมซีเอาดูว่าจะได้อะไรมาลุ้นกันลุ้นกัน ดูท่าเขย่าแล้วมันจะไหวไปด้อเนี่ย จะมาลุ้นกันมาลุ้น ดูเขย่าตั้งนานแล้วมันจะลงมันจะออกไหมเนี่ยเดี๋ยวมาดูมาดูมันออกไหมออกไหมออกไหม เอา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 เข้าไปเอาเอา เอาลุ้นลุ้นลุ้น
เลข7เอ้ย seven
7.
Seven seven นี่เซเว่นจัดเลย เขาได้ตัวไหนอะนะ <laughs> เออ ได้เลขอะไรจะไปซื้อหวยด้วย
อันนี้เบอร์อะไรคะ
13เฮ้ยไม่ใช่19
19 ไม่ใช่
อันนี้19ตัวนั้น
And five เบอร์5
5 five มันออกไป19 five 19มองก็ไม่เห็น
มาลุ้นกันต่อที่เท้า ที่ปู่ฤาษีข้างในมีโดมปู่ฤาษีขอเอง ขอเองว่าจะได้ตัวไหนก็มาดูกันว่าดูก็ไม่ค่อยชัดได้22จับมาได้22นะครับ22ลุ้นต่อลุ้นต่อตัวต่อไป จับเองจะมีลุ้นหรือเปล่ารู้อ้าวได้1นี่1 1 1 1มาละแต่เป็น12 14 13 23เยอะนี่ไง
ลมค่อนแรงนะครับทะเลคลื่นลมแรง